ก็ไอ้โจอะมันโง่มัน ไอ้โจมันไม่เตรียมพร้อมโอบเดินมาหลังเวทีแล้วบอกว่าไปเปลี่ยนชุด
แต่ว่า
เออ
ถามว่ามึงเป็นใคร สวัสดีค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่ารายการชวนเธอเข้าบ้านนะคะ ได้ปลดพิธีกร 3 คนออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้าไม่เห็นแก่ความการเจ็บปวดของเขานี่คือ
ใช่
คุณจะไม่ได้นั่งสบายอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
อ่ะต้อนรับน้องมะปราง
เออ อ่ะ
ไปทำอะไรมาข้อเท้าอ่ะ
ใช่ ตกบันไดค่ะ
ตกบันไดเอ็นอักเสบ
เอาเหรอ
เอ็นแบบเอ็นฉีก
ใช่ไหม เอ็นฉีกเลยซึ่งหมอให้พักแต่เราไม่พักเราไป
ไม่พัก ไปแข่งรถ
แข่งรถ
หมอบอกห้ามขับรถ
ตอนแรกอะที่ไม่ได้ตามเรื่องราวก็นึกว่าเขาเจ็บบาดเจ็บจากการแข่งรถเห็น
นี่เขาเป็น อ่ะนิดหน่อยนิดหน่อย
อ่า
มีภาพแบบโอบมาแบบเอ้ยประคองประคองโอ้ยแข่งรถแล้วแบบแฟนมาดูแลเปล่าตกบันไดเพิ่งมารู้วันนี้
เอ อ อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่มีคนคิดอย่างนั้นเยอะมากว่าแบบเฮ้ยไปแข่งรถมาแล้วแบบ
แล้วแบบอุบัติเหตุหรือเปล่
เออ
อุบัติเหตุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยว
า ทุ่มเท
กี่ขั้นกี่ขั้นตกบันไดกี่ขั้น
ขั้นเดียวเท่านั้นแหละนี่ขั้นเดียว
ขั้นเดียว
ขั้นเดียว
ขั้นเดียวเท่านั้นแหละ
แต่รองเท้าที่ใส่อะเหมือนเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งนะ
เอออีกเบอร์หนึ่ง
รองเท้าที่ใส่คือมันหนาไงมันก็เลยแบบทำให้ส้นเท้า
อ่านิดนึง ลงไปเลย
มันพลิกลงไปเลย
คือตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะจากทำรายการมะปรางจับไมค์คือเมื่อกี้เดินเข้ามาคือจับไมค์เขาเดิน
จับไม่คำ
จับไม่เท้า
เข้ามา
เดินกระเพกเลยอ่ะ
จริง
เดินเข้ามา
<laughs> เขาติดต่อมายังไงทำไมเราแบบถึงไปเป็นนักแข่ง
คือจริงๆเขาคงจะหาคนที่แบบว่าลุยๆหน่อยอะไรเงี้ยแบบไปแข่งอะไรเงี้ยที่ขับรถพอได้คืออาจจะไม่ต้องแบบเป็น
อ่า อืม
เขาไม่รู้ฮะเขาไม่รู้ว่า
นักแข่ง อะไรอย่าง
ไม่
เราขับยังไงหรือว่า
นั้น
คือเขามีเป็นแบบเหมือนแคมเปญให้คนไปแข่งอยู่แล้วเหรอหรือยังไง
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยนะเขาเหมือนเขาคงแค่หาแค่แบบให้เป็นสีสันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราดันชอบพอดีแล้วเราก็อยากจะฝึกแล้วก็พัฒนาคือเราก็ยังไม่ได้เก่งนะเราก็ยังต้องฝึกไปเรื่อยๆเพราะว่าคนที่เขาอยู่มาเขาฝึกกันแบบโห
อ่าอ่า อ่า อ่า ก็
5-6 ปีมันแบบประสบการณ์
ก็คือนักแข่งเนี่ยทั้งหมดคือเป็นนักแข่งจริงๆ
นักแข่งจริงๆที่แบบ
และเราเป็นดาราที่ไปแข่งกับเขา
ใช่คือเราห่วยสุดนั่นแหละ
แต่ว่าพออยู่ๆไปเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นนักแข่ง
ใช่เราก็เริ่มแบบอยากได้บ้าง
เหมือนเขา
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายาม
เอาแต่จริงๆมันเป็นอะไรที่เรียกว่าอะไรดีอะมันน้อยนะที่จะเอาตัวเข้าไปเกี่ยวกับวงการนี้ได้ที่อยู่ๆจะกระโดดเข้าไป
เออ
จริง
อะนึกออกปะ
จริง
ใช่ใช่ใช่แต่มันชอบมากเลยนะอยู่ในโรงรถอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะ
ชอบมากเลย
ใช่ชอบ
ก็คือ
ติดใจเลย
มากจิตใจ
เราต้องเข้าไปแบบทำงานร่วมกับทีมเขาเลยทีมช่างทีมอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ก็คือเข้าไปแบบต้องคุยเลยว่ารถเราล้อหลังเป็นอะไร คืออาการรถเป็นยังไงช้าตรงไหนอยากเพิ่มตรงไหน คือต้องดูรถแบบเป็นหมด
อ๋อ
โอ้โห
ว่าแบบ เพราะไม่งั้นรถมันต้องอยู่กับเราในสนามแข่งไงอยากได้เร็วตรงไหนตรงนี้เลี้ยวหักแล้วน้ำหนักมันถ่ายไม่ดีหรืออะไรอย่าง
อ่า
โอ้ยคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญไปเลยคราวนี้
เงี้ยคือมันต้องรู้นะ
เออ
<laughs>
ต้องรู้
เป็น
ไม่ขนาดนั้นก็ยัง
หมดเลยอ่ะ
specialize ในด้านนั้น
ไม่ขนาดนั้นแต่แบบก็พยายามจะแบบเรียนรู้อาการของรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แล้ว
อ่า
ไปบอก
ตอนขับเนี้ยมัน นี่เริ่มแข่งมาแล้วใช่ไหม
ใช่เริ่มไปแล้วตื่นเต้นมาก
กี่สนาม
สองสนามแต่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนั่นแหละ
สองสนาม มีชนไหม
ไม่ชน
เฮ้ยคุณไม่ชนเลยเหรอ
ไม่ชนเลย
เรียบร้อยอะหรือว่าเราหลบเป็น
เรียบร้อย
ไม่ไม่มันแบบมันก็หลบเป็นด้วยแต่แบบมันก็ไม่ชนด้วยอะไรเงี้ยเราไม่ได้เรารู้
เออ
limit ว่าตรงเนี้ยมันได้เท่านี้นะอะไร
แล้ว สมมุติเราขับอยู่เคยเห็นข้างหน้ามันชนกันหมุนเลยไหม
มีในคลิปในที่ลงในไอจีก็มีชนแบบชนต่อหน้ารถหันหน้ามาอย่างเงี้ย
เขาตัวรอดได้นะ
เออ
คือเขาหักหลบออกได้ทันหมด
นี่เป็น skill ที่เราปาดหน้าคนไงบนท้องถนน
อาจจะเป็นเรื่องแบบเป็นคนมีสติด้วยอะไรอย่างเงี้ยไง
ใช่ต้องมีสติแล้วก็ต้องแบบเอต้องไม่
คนมีสติ
ต้องมีสตินะไม่งั้นไม่ได้นะ
ก็กรี๊ดอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยหมักมันอะนึกออกปะ
อันนี้ถือว่าเก่งนะ
เก่ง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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออและเอา skill ตรงเนี้ยมาใช้บนท้องถนนปัจจุบันด้วยไหมฮะ
อืม
ไม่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  จะบอกว่าพอตั้งแต่ไปแข่งรถอะขับบนท้องถนนช้าลง
<laughs> อ๋อ
แบบเหมือนแบบ
มันทำให้ใจเย็นเหรอ
มันใช้ความเร็วไปในสนามเยอะแล้วอะแล้วแบบ
อ๋อใช้พลังงานตรงนั้นไป
มันเหมือนมันไม่ได้
พออยู่ในเนี้ย
แล้ว
อ๋อโอเค
เราอยากนิ่งบ้างแบบอยู่ในเฉยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนมันไปเหยียบแล้วในสนามมันหมดเออ
มันไปเหยียบมันมีที่ระบายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออที่ว่าเฮ้ยแต่เข้าใจเลยนะพอมัน
อืม
คือ
เพราะบางทีอะโอกาสการขับเร็วๆในเมืองมันน้อยอะ
มันไม่เอาจริง
อืม
พอเรามีโอกาสขับในเมืองมันก็แบบอยากจะเหยียบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่
อยู่ในเมืองไม่ควร ใช
เออ
มันเอาไปใช้หมดแล้วไง
่ ใช่
อืม
ก็แนะนำให้ถ้าใครอยากซิ่งก็ไปลงสนามเพื่อจะใจเย็นลง
ไปลงสนาม
ผมบอกแล้วไปเล่นโกคาร์ทหน่อยก็ได้
อ่า
ไปลองคือให้คุณได้รู้
จริง
feeling ความเร็วก่อน
ลองดูว่าชนเป็นยังไง
อ่า
เราจะได้กลัวจะได้คนไม่กลัว
มันยังมีขอบ
หมุน
อ๋
ยาง
หมุนเป็นยังไง
เอ
เออ
อ
อ
ซ้อมเจ็บซ้อมเจ็บ
เออ
เอออะไรรับได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
แต่ว่าอยู่ในรถที่รถแข่งอะปลอดภัยนะคะ
อันตราย
ที่บ้านเขาก็เห็นดีเห็นงามไม่รู้เพราะเขามีห้ามงาน
เขาก็
เขาไม่รู้ใช่ไหม
เขารู้เขารู้
อ๋อ
มันไม่รู้ไม่ได้ไม่ลงขนาดเนี้ย
แต่ว่ากว่าจะบอกเขาคือก็คือแบบ2-3
เออ
วันก่อนแข่งละอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเหมือนเซอร์ไพรส์หน่อย
คุณไปเซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่แล้วค่อยบอกที่บ้านแต่คือที่บ้านก็อ๋อเหรอ
ๆแล้วที่บ้านว่าไงอ่ะ เฮ้ยเหรอ แล้วเขาตามมาเชียร์ไหม
เขาไม่ดูไลฟ์เลยนะ
เขาไม่รู้เลยเหรอ
ใช่แต่ว่าคือสุดท้ายก็มาเปิดให้ดูคือเขาแค่แบบอาจจะไม่ได้สนับสนุนขนาดนั้นแต่เขาก็ไม่ได้ขวางเราอะไรเงี้ยคือก็รู้ว่าเราชอบอะไรแบบ
อ่า อืมก็ปล่อยปล่อย
เออก็ถือว่าโอเคนะ
นี้ก็เลยให้ไปทำ
แฟนเราไปดูไหมในสนาม
ไปไปก็ไปแบกกันมาเอาเพราะว่าลงจากรถก็คือเดินไม่ได้
เห็นอยู่ไปประคองอยู่
เห็นว่ามี vlog เราไปเที่ยวต่างประเทศด้วยเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมที่เกาะที่หมดโควิดช่วงแรกอ่ะเราไปเที่ยวอเมริกาคนเดียว
เออ ใช่ เอาใช่
อ๋อเออใช่ใช่
คนเดียวเลย
หายไปเลย
เห็นมีฉีดวัคซีนอยู่เฉย
ไปฉีดวัคซีนแล้วก็เที่ยวด้วยถือโอกาสเที่ยวไป
เออ
นานแค่ไหนอันนั้นอะ
เลย ก็น่าจะตอนนั้นเดือนหนึ่งมะเดือนหนึ่ง
ไปมากี่เมือง LA
ก็มีแบบฝั่งนิวยอร์กแล้วก็ไปฝั่ง LA ด้วยแล้วก็มี road trip ไปปีนเขาไปอะไร
นิวยอร์ก อืม เฮ้ยปีน
ๆเฮ้ยเห็น
อย่างเงี้
เขาด้วย
ไหม
ยไปเดิน trail
มันจะไม่แพงได้ไงอ่ะ
คุณก็
เออก็คือเต็มที่อ่ะเต็มที่
โคตรบู๊อ่ะ แล้วชอบอะไรสุดนิวยอร์กกับ LA
อุ้ยชอบ LA นะ ฝั่ง LA มันมีอะไรให้ทำเยอะเออแล้วมันมี
มันชิลใช่ไหม อืมที่แบบคุณไปเอาไอ้
อ่าใช่เอาเอง
คอมแล้วไปอัดร้องเพลงใช่ไหมอย่างนั้นนะ
อ๋ออันนั้น
อ๋อเออ
ซานต้าโมนิก้านั่นคือ LA ใช่ไหม
อันนั้นซานตาโมนิกาเอออันนั้นก็
ใช
ใช่ก็เอาคอมไปนั่ง
่
ชิลจัดเลยนะ
แต่จริงๆของจริงไม่ชิลนะ
ถ้าคนเยอะเหรอ
คนเมาเยอะใช่ไหม คือมันเหมือนบางแสนที่แบบทุกคนไม่แบบเมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เออ
ก็เดินแล้วพอเราเริ่มร้องอ่ะคนมา
เออ อ่าอ่าอ่า
งงงงงง
แล้วก็นั่งดู แล้วแม่งร้องแบบไม่มีดนตรีอ่ะเพราะเราใส่หูฟัง
อ่าอ่า
อ่าใช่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 
อยู่
เออ
ใช่ใช่ใช่แล้วคนก็งงว่าร้องอะไร
เขาก็ ร้องอะไรวะคนก็งงว่าแบบมึงพูดอะไรบ่นบ่นอะไรคนเดียวอะไรเงี้ย
แต่ภาพที่ออกมาคือเราทำให้
ชิ
เออ
ล
คนอื่นไม่เห็นนะเราชิ
สวยเลย
นี่คือรีบอัดแล้วก็รีบเก็บเลยกลัวว่าเพราะว่าฝรั่งแบบมานอนแบบอยู่ข้างหน้า
ลเลย อ๋อ เหมือน feel เราอยากไปเที่ยวบางแสนนะเนาะว่าจะวันนี้ชิลๆ
เฮ้ยมันคือบางแสน
เออทะเลแบบชิลๆหน่อย
มันคือเพราะว่ามันใกล้ไงหมายถึงว่ามันใกล้
เอ
อืม
ตรงเมืองเขา
อ
คนแม่งเยอะมาก
ตัดภาพกันไปโหเต็มหาดเลยอะไรประมาณนั้นนะ
ใช่
ๆโอ้โหแบบล้นอ่ะ
อืมก็
ก็ชิลดี
ชิล
ชิลชิล
ชิว
อันนี้อยู่แล้วแต่คนแล้วแต่มอง
ลองไปดิลองไปลองไปดู
ของคู่เขาอ่ะเขาไปต่างประเทศเขาไปเต้น
เออเขาไปแต่ TikTok
เห็นแล้ ว
เออเขาไม่ร้องเพลงเขาไปเต้น
คนเนี้ย
อืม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 
กูแบบสาธุขอให้โดนขโมยกล้อง
ผมรู้เลยอ่ะคู่เขาเนี่ยกว่าจะได้คลิปเต้นมาแต่ละคลิปอ่ะต้องมีแบบยืนโวยวายกันอยู่อ่ะ
ไม่มีไม่มี ฝรั่งเอาใจช่วย
หรอ
มีไปถ่ายที่บูธใช่ไหมแล้วก็ตั้งกล้องไว้ เต้นประมาณสักแบบ10 take ได้แล้วแม่งก็ไม่พร้อมกันฝรั่งแม่งก็มานั่งดูแล้วแบบ
ช่วยให้จังหวะ
จริงเหรอ
ให้จังหวะ
มาช่วยนับจังหวะ
โห
นี่มัน
โหเอ็นดู
ต่อไปต่อ
ไม่ร้องเพลงอ่ะสองคนก็ร้องเพลงโอเคอ่ะ
มัน เต้นนี่แหละได้ง่ายสุดแล้วมัน
เพราะว่านี่เอาไมค์ไปมายืมได้นะ
โอ้โห
ฮะ
คุณจะให้ผม
จับไมค์
นั่งจากเยอรมันไปสู่สวิตเธอฉันยืมไมค์หน่อยเดี๋ยวฉันไปรออัดเพลงที่เยอรมันเดี๋ยวกูกลับมาคืน
เอา คนที่ยืมไมค์นี่ก็คือแกงไงกับพี่ดาวมึงยืมไมค์หน่อยดิ
เนี่ยล่าสุดเนี่ยนะ
ใช่ยืมไมค์ยืม interface ยืมทุกอย่าง
คุณเอาไมค์เอา interface เอาคอมไป mix เสียงที่นู่น
ใช่
คุณก็สุดเหมือนกันนะนี่ไปเที่ยวมาหลายที่มีทริปไหนที่แบบ peak สุดในชีวิตแล้วแบบ
เฮ้ยนี่ไงลอนดอนที่เราไปด้วยกันเนี่ย ทริปนั้นคือสนุกมากหมายถึงว่าเราไปกันเยอะใช่ปะ
มี
อืม
แล้วเราไปเป็นคู่ๆแต่ว่าพอการเที่ยวจริงอ่ะแม่งแยกไปทุกคนเลย
นี่มีนี่
เดี๋ยวคนนี้แม่งงอนกับคนนี้ไปเดี๋ยวคนนี้แม่งยังไม่พร้อมอ่ะไป
ของเรามีไหมตีกันไหม
เรากำลังชมเหมือนเป็นผู้ชมอ่ะ
อ่า
เพลินแบบ
อ๋อกินป๊อปคอร์นเลยเหรอนั่งป๊อปคอร์นก่อน
แต่ เออ ผม
วันนี้หนูจูเนียร์กับหนูนำเอาอีก
ผมผม
เอาละ
แล้วอ่ะ วันนี้เฮ้ยมันว่ะ
ใช่ มันมีช่วงเช้าทะเลาะอะไรกันตะโกนอะไรก็ไม่รู้อยู่ห้องข้างบนเราแอบไป
ได้ยินเหรอ
ได้ยินดิคุณ
ได้ยิน
หนูนางก็จะบอกว่าก็ไอ้โจมันโง่มันโง่
ตรงเนี้ย
ไอ้โจมันไม่เตรียมพร้อมดูสิป้าปาคิดดูสิเห็นไหมเรื่องเนี้ยป้าปาคิดว่าไงบอกเออใช่จริงถูก
ลาก
เนี่ยตัวนี้แหละตัวนี้เลย
สาย confirm
ไม่แต่คู่เนี้ยตอนเราก็ได้เห็นความประทับใจของมะปรางกับโอบคือ
เลย
อืม
ปกติเราก็จะรู้สึกว่าโอบก็เป็นเด็กผู้ชายที่แบบทั่วๆไปว่าเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปเขาไปเที่ยวด้วยกันนะเรารู้สึกว่าโอบอะ
อ่ะ
take care มะปรางมากเลยนะ
เออมีแต่คุณพูดอ่ะ
เออ ยังไงอ่ะ
ไม่แต่มันจริงๆเราอะรู้สึกว่าดูไม่ใช่
ไม่ก็เขาเป็นคน take care คุณ
character โอบที่แบบในการ take care คนอื่นอะแต่ว่าพอเป็นกับมะปรางดูแบบดูแลดูแบบ
พิเศษพิเศษหน่อยเรารู้สึกไหม
เฮ้ยแบบ
เฮ้ย
ง่ายๆเท่านี้แหละอืม
เฮ้ย
ก็รู้สึกก็แบบเขาชอบผูกเชือกรองเท้าให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เออเนี่ยมันน้อยนะใครจะมาทำให้
ไม่เพราะว่าถ้าเราเดินเหยียบเชือกรองเท้าไม่จะด่าไว้บอกทำไมไม่รักษาของอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนชอบรองเท้า sneaker ใช่ป่ะเขาจะแบบ
อ๋อ sensitive กับเรื่องนี้
อ่า
เห็นรองเท้าเลอะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบคอยแบบ
อ๋อ
จะมีความโรคจิตหน่อยๆโรคจิต
โรคจิตเยอะเลยแหละ
ไม่แต่บางแบบมันมีเรื่องของการแบบถือของให้โดยที่แบบก็เหมือนเช่นมะปรางถืออยู่เขาก็จะเดินเข้าไปถือให้เองซึ่งเรา
เออ
นั่นแน่
รู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักนะเว้ย
เออ
ดูแลไงใส่ใจ
มีอะไรอยากบอกเขาไหมว่าอัน
หน้าบานแล้วกู
แล้วเวลามะปรางทำอะไรผิดเคยเหมือนเคยอยู่ใน
นี้คือ
moment ของการที่มะปรางทำอะไรไม่รู้แล้วเหมือนประมาณว่าโอบงอนปะโอบโกรธแล้ว
เฮ้ย
เขาชอบงอน
มะปรางก็จะจ่อยไปเลยแบบ
เออชอบงอน
งอนเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้มันงอนกันเยอะเหมือนกันอ่ะ
งอนกันเยอะ
นะ
ใช่
แล้วเวลาแบบทะเลาะกันงุ้งงิ้งอ่ะใครเป็นคนเริ่มง้อก่อน
ก็บางก็ง้ออะไรเงี้ยบางก็จะแบบก็จะง้อเขาก็แล้วเขาก็
เอาเราก็ลุยก่อน แล้วเขาเรื่องมากไหมเวลาเขาจะคืนดีอ่ะ
เออเล่นตัวไหมเล่นตัวไหม
เล่นตัวพอสมควรบางทีหายแล้วอ่ะก็แบบแอป
อ๋
สักหน่อย
ว่าโกรธออกอะไรเงี้ยจนบางทีกูกดกลับเลย
อ
เออ
จบพลิกเกม
เออ
มีอะไรไหมที่อยากจะทำกิจกรรมต่างๆแล้วหรือประเทศ
เดินแบบไหมเดินแบบโป๊โป๊เองไหมเดินแบบโป๊โป๊เองไหม
เดินแบบโป๊ะๆเหรอ
มีเดินแบบโป๊โป๊
ชอบเล่นแบบโปโปชอบเฮ้ยก็โป
งานคุณก้องฮะ
นี่เขาโป๊อยู่ด้วยกันสองคน
เฮ้ยอ๋อปีนี้ก็เดินอีกนี่
เราโป๊อีกไหมไม่โป๊แล้ว
นี่บอกขอโปโป
แล้ว
เฮ้ย
ติดใจอ่ะ
โป๊จริงคือของผมมันโป๊ผู้ชายมันยังแบบธรรมดาแต่นี่คือโป๊มากโป๊แบบโป๊จริงๆอ่ะ
อืม ไม่แต่งออกมาแล้วโอเควันนั้นน่ะ
แล้วแฟนเราเห็นไหมโอบ
โอบเดินมาหลังเวทีแล้วบอกว่าไปเปลี่ยนชุด
แต่ว่า
เออ
ถามว่ามึงเป็นใคร
เอาผมเลยนะครับ
เริ่มที่จูเนียร์ก่อน
สวัสดีครับผมจูเนียร์กรวิทย์สุงกิจบูลครับผมจากอะไร โทษทีนะครับผู้ประกาศข่าวร่วมแบบมันกลัวส้นตีนอ่ะโทษที
โอ้โห
คุณจิตดีอยู่เฉย จิตดีอยู่เฉย
จิตไม่ดีจิตไม่ดี
อ่ะสาม
กินอะไรยังกินอะไรยัง
ก็กินแล้วครับอะไร มา ข่าวด่วนจากระนองระยองยะลาที่จังหวัดระนองระยองยะลาเกิดเหตุมียักษ์ใหญ่วิ่งไล่ยักษ์เล็กเพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดที่ใส่น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตาหอย ในชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำพร้อมจะซัดกล้วยอบเนยโรยเกลือซึ่งเป็นกล้วยตานีใบหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาระหว่างเกิดเหตุทำให้ตาตีที่อยู่บนต้นตาล ตกต้นเตา ตกต้นตีน
ภัทรฉัตรเวรักษ์นะครับวันนี้จะมารายงานข่าวนะครับข่าวด่วนจากระนองระยองยะลาที่จังหวัดระนองระยองยะลาเกิดเหตุมียักษ์ใหญ่วิ่งไล่ยักษ์เล็กเพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดที่ใส่น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตาหอยในชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำพร้อมจะซัดกล้วยอบเนยโรยเกลือซึ่งเป็นกล้วยตานีใบหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาระหว่างเกิดเหตุทำให้ตาตีที่อยู่บนต้นตาลตกต้นตาลลงมาตอตาลตำตูดตาตีตายใต้
ต่อตามตัว
ต่อตาลไม่มีต่อตาลต่อตำต่อตำโอ้โหไปได้ผมนิดเดียวเองอะนิดเดียวเอง
เอาละฮะข่าวด่วนจากผมนะฮะ ข่าวด่วนจากระนองระยองยะลาที่จังหวัดระนองระยองยะลาเกิดเหตุมียักษ์ใหญ่วิ่งไล่ยักษ์เล็กเพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดที่ใส่น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตาหอยในชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ พร้อมจะซัดกล้วยอบเนยโรยเกลือซึ่งเป็นกล้วยตานีใบหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาระหว่างเกิดเหตุทำให้ตาตีที่อยู่บนต้นตาล ตกต้นตาลลงมาตอตำตูดตาตีตายใต้ต้นตาล ยายสำลีที่ขายหอมและสำรวยที่ขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นปี่ ต้องรีบพาตาตีไปหาหมอมีติดหอย หมอน้อยติดหมีจิ้มหมอสองสามทีติดทั้งหมีติดทั้งหอย
อุ้ย
นี่คือ
หุย
ซึ่งสร้างความหวาดวิตกให้ชาวบริษัท กำจัดจำกัดมหาชนอย่างมาก จึงเตรียมยกหีบหนี ยกหนีหีบ และส่งทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
อ่
เออ
ที่กำลังกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันอยู่
า อ่า
สุดท้ายไม่สำเร็จ จึงต้องพึ่งยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิด ยานัดหมอชิด แก้หิดแก้ฝีและอาเฮียหลีที่เป็นพี่อาหลีเฮียเข้ามาช่วยด่วน
เอ้ย
เฮ้ย
ข่าวด่วนจากระนองระยองยะลาที่จังหวัดระนองระยองยะลาเกิดเหตุมียักษ์ใหญ่วิ่งไล่ยักษ์เล็กเพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวผัดฟักเย็นฝัดฟักผักที่ใส่น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตาหอยในชามเขียวคว่ำเช้าชามขวาว
เฮ้ย ลองอ่านให้จบไหมลองอ่านให้จบไหมอยากลองให้มะปรางอ่านให้จบ
เออ
ได้ดิ
ช้าๆนะช้าๆไป
พร้อมจะซัดกล้วยอบเนยโรยเกลือ อีเดียว <laughs> ต่อตำตูดตีตายใต้ตำตาย
ตาตีตาย
รวยที่ขายตะพี
เฮ้ยไม่ใช่ขายสีขายสีเฮ้ยเขายังไม่ขายตอนนี้เขาอาจจะเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้อย่าไปให้เขาขายเอา
เออ เราอะ
สำรวยได้ไหม
เล่นปี เล่นปีเล่นปี
ไม่ติด
หมี
พอสองสามทีติด ก็อ่านแล้วควบไปเลย
แจกเยอะเหมือนกันนะ
อ่ะ ทีมงานอ่ะตัดออนเลยอันเนี้ย
เตียงยกขิกนี้
ยกหีบหนีไงเขาพูดถูกแล้ว
ชาวจริง นี่เปลี่ยนเป็นภาษาจริง
เอาจริงอ่ะ
และสอง
เป็นภาษาจริง
จริงๆอ่ะไม่อ่ะ
ยกหีบหนียกหนี
นัดหมอชิดแก่แก่ และอาหลี
และไอเฮีย ไอเฮียหลี
อาลี
หลี
อาเฮียหลี
ไอเฮียหลี
อาเฮียหลีอย่าไปให้เขาเลียก่อนอย่าไปให้เขาเลีย
ที่เป็นพี่อาหลีเฮียเข้ามาช่วยด่วน
อาเฮียหลี
อาเฮียหลี
เนี่ยเป็น
ที่เป็นพี่อาหลีเฮีย
อา
เข้ามาช่วยด่วน
ดีแล้วดีแล้ว เทปนี้ออนได้ไหมนะ เซ็นเซอร์ไม่ไหวนะอาจจะต้องเป็นรูปขึ้นแทนบทลงโทษคืออะไรครับ
ก็คือให้คนชนะ เขียนหน้าคนที่แพ้
มา
งั้นผมให้แฟร์ๆผมให้มะปรางคนเขียน
ให้มะปรางเป็นคนเขียน
เออ
ไม่รู้แหละแพ้แต่ว่าเขียนเขาแหละเชิญเก๋พีอาร์
น้องน้องเจ็บขาอยู่พอดี
เอามาเลย
อันนี้
เอาเป็นตัวแทน
ไว้บอร์ดอะ marker
เฮ้ยใช้ marker เลยเหรอ
นั่งตรงกลางนั่งตรงกลาง
เอาแบบลบได้สิอ๋อเขาจะเอา
เป็นผู้ใจกล้าสวัสดีครับ
เออสอสอไปเลย
ลงโทษเลยครับไปครับเลยนะฮะเขียนไปฮะ
นี่
เดี๋ยวท่องอาคมก่อน
เฮ้ย
ลงของว่า
ลงของลงของลงของ
คำหนึ่ง รู้ยังว่าเขียนว่าอะไร
รู้
มันจะมีสักกี่คำ
ตั้งสติแล้วแบบว่าอ๋อ
น่ารัก
บ้าคำสุภาพเหอะ
จ้ะ
เนี่ยพอเราปิด
ก็บอกใบไม้นี่
นี่คือ
ก็บอกใบไม้นี่
เออ
ความน่ารักของ PR ช่องวันนะครับมารับโทษแทนนักแสดงได้นะครับ
อืม
ไม่นี่เคยเล่นละครไงเรื่องแบบหีบหลอนซ่อนวิญญาณ
ผม ก็เลย
อ๋
อ๋อ
แบบอยาก
แล้ว
เลย PR
ให้เป็นพี่
ใช่
อทำไมพี่เขาเรียกเป็นหีบเหรอ
หน่อย
ก็เห็นเขาเขียนหีบไงก็นึกว่าพี่เขาเรียกเป็นหีบ
ไม่เราเคยขึ้นเวทีไปครั้งหนึ่งอ่ะ
เออ
นี่ยืนบังบอใบไม้อ่ะแล้วคนถ่ายรูปมาคอปอ่ะก็เป็นมะปราง
อ๋อ
คือดีกรีการเล่นเกมเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นหลังจากนี้นะครับต้องบอกก่อนแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยคนที่แพ้ต้องรับโทษจริงๆอันนี้คือเป็นตัวอย่างมะปรางเจ็บขาไงเราเลยแบบ
อืม อ่าใช่ใช่
มีเหตุผลเป็นผู้หญิงน่า
อยู่ดีก็เป็นคน
ยกเว้น
รัก
นี้ก็ไปเฉยกูงง
เออ
เป็นไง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 
เพราะว่าเทปหน้าเป็นดูนาไอ้นี่สู้สุดใจเลยคอยดูอ่ะ
แม่ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาดินี่เป็นเทปตัวอย่าง
วันนี้ขอบคุณมะปรางมากฝากผลงานหน่อยมะปราง
โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ผม
ผลงานก็
ขอบคุณค่ะ
ฝากแบบIG
อ๋อ
แล้วก็ช่อง YouTube ก็ได้ค่ะ ARISA แล้วก็ช่อง YouTube เกาหลีสามเหมือนกันค่ะฝากรายการว่าบ้านสับไม้ด้วยนะคะแล้วฝากติดตามแข่งรถด้วยค่ะแล้วก็ฝากติดตาม <laughs> เยอะไปหมดเลย
มันเยอะไปหมดเลยวะ
ตอนแรกกูนึกว่าจะจบแล้วนี่ก็คือยาวเลย
อ๋อแล้วก็ติดตามละครด้วยนะคะก็ถ่ายแถวๆนี้แหละค่ะบ้านนี้นะคะ
แต่
<laughs> ฟ้า
ละคร
ถ่ายตรงนี้
ทานตะวัน
เรื่องอะไรละคร
แหละค่ะ
ใช่ฟ้าทานตะวันนะคะ
เยอะ ฟ้าทันตะวันนะครับผม
โอเค
ครับผมครับผมยังไงก็ขอบคุณมะปรางนะครับแล้วก็เจอกันใหม่เทปหน้าสำหรับชวนเธอเข้าบ้านครั
ก็ ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
บ
ไล่ได้อีกพันเรื่องอะ
เออ
ว่างเวลารายการอะ
มีอะไรอีกไหมล่ะมีอะไรอยากเมาส์อีกไหม
3 ชั่วโมงอะไลฟ์ไปเลยไหมล่ะจบๆไม่ต้องตัดแล้วแม่
<laughs> เปลี่ยนกล้องเป็นไลฟ์แทนนะครับ
ไม่ได้เปลี่ยนไลฟ์ไปเลย
ที่ตอนแรกนี่ชวนหนูนาอยู่นะรอบนั้นอะ
ไม่ต้องพูด ก็ชวนอยู่แต่
ได้ไหม
บอกว่าไปไหมไปไหม
นางแบบว่า
ยังไม่มีวีซ่า
แต่ว่าคนมันติดแฟนอะเนาะ
นางไม่กล้ามันไม่กล้ามันไม่กล้ากูก็ติดทุกช่วงเลยเหี้ยงง
ไม่อย่าเพิ่งพูดเอ้ยรีบพูดมี
ฮะ
เทปต่อไปนะเดี๋ยวคุณเจอนะ
โอกาสรีบพูดนะ
กูก็งงเหมือนกันอุตสาหกรรมครอบครัวชิบหายเดี๋ยวเทปต่อไปกูก็ต้องนั่งสัมภาษณ์แล้ว